ไปที่รุ่นใหญ่แต่ยังสวยไม่ส่างคนนี้ครับแอน สิเรียมครับหลายๆคนจะรู้สึกเหมือนผมเลยนะว่าโหเราแทบไม่ได้เห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วมา 7 ปีได้คุณผู้ชมครับเพราะว่าเธออยู่อังกฤษกับสามีแล้วก็ลูกสาวของเธอนะฮะแต่ว่าตอนนี้เธอหวนกลับมาแล้วนะฮะรับงานละครแล้วไม่ใช่แค่บทบาทเดียว 2 ตำแหน่งเลยฮะนักแสดงด้วยเป็นผู้จัดด้วย แต่ก็น่าสนใจนะว่าเธอจะคิดถึงด้วยระยะทางที่ห่างไกลกันหรือเปล่า แม้ว่าจะถือเรื่องงานเป็นหลักแต่ว่าเรื่องรักก็ไม่ให้เสียนะครับ กับนักแสดงรุ่นใหญ่แอน สิเรียมวัย 45 กะรัตที่ล่าสุด เพิ่งจะมีโอกาสชิมลางงานละครเป็นผู้จัดละครเป็นครั้งแรกครับ บอกกับเราครับว่าช่วงนี้เธอบินมาปักหลักทำงานอยู่ที่เมืองไทยแบบเต็มตัว เพราะว่าอยากจะทำงานผู้จัดละครออกมาให้ดีที่สุด ซึ่งทันทีที่สามีนักธุรกิจแอนโทนีทราบว่าเธอจะมาทำงานที่เมืองไทยปุ๊บก็ตีตั๋วตามมาที่ไทยด้วยทันทีครับงานนี้สาวแอนก็เผยว่าเบื้องต้นจะอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลา 3 เดือน จากนั้นก็จะบินกลับไปอังกฤษบ้าง ซึ่งก็มั่นใจนะครับว่าวิธีนี้น่าจะช่วยแก้ปัญหารักทางไกลได้
แฟนมาด้วยไม่ได้เดินทางคนเดียว <laughs> แหม เราก็ต้องมีคนดูแลเหมือนกันนะ แก่แล้ว <laughs> ก็เข้าใจกันค่ะ แต่ละคนก็อาจจะมีงานของตัวเอง แล้วก็เราก็จะบอกว่าเราทำอะไรบ้างยังไง เราก็เล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้จักเดี๋ยวให้สักแบบหายร้อนอีกหน่อยก็พามาเยี่ยมกองถ่าย
พอเราถามถึงลูกสาวสุดที่รักน้องนนนี่คุณแม่คนสวยก็บอกนะครับว่า
<laughs>
ตอนนี้ศึกษาอยู่ในชั้นปริญญาตรีที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งก็มีแววว่าอาจจะเรียนต่อปริญญาโทที่นั่นต่อทันที จึงเป็นเรื่องยากครับที่จะตามคุณแม่มาทำงานที่เมืองไทยได้